เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ ฝังยาคุมนะคะ พอประจำเดือนเนี่ยมาหยุดได้สองวัน <coughs> ก็มีอะไรกับแฟนแบบหลังข้างในค่ะ อย่างนี้มีโอกาสท้องไหม เพราะประจำเดือนเดือนนี้เนี่ย ตั้งแต่วันที่ เพราะประจำเดือนมาเดือนนี้ตั้งแต่วันที่เจ็ดหยุดไปวันที่แปดกุมภาเนี่ยวันที่ยี่สิบสองยังไม่มาเลย แบบนี้จะท้องไหมหรือว่ามันเป็นปกติหรือเปล่า ฝังยาคุมแบบสามปีมาค่ะ ตอนนี้เนี่ย ผ่านมาแล้วก็คือฝังไปเมื่อเดือนเจ็ดปีที่แล้วค่ะคุณหมอ แต่ว่าประจำเดือนเขาไม่มาเขาบอกอย่างนี้ จะท้องไหมหรือว่ามันเป็นผลข้างเคียงของการฝังยาหรือเปล่า อืม
ปกติยาฝัง ไม่แน่ใจว่าฝังแบบไหนถ้าฝังแบบสามปีปกติมันไม่มีรอบเดือนนะพี่ปัง
อืมมันจะมันจะเนาะมันจะประจำเดือนมันจะเพี้ยนเพียนไปนิดนึง
ไม่ มันมันไม่มีประจำเดือนแต่ว่ามี spotting ได้ยิ่งถ้าบอกว่าฝังแบบสามปีคือไม่ใช่ยาฉีดประจำเดือนปกติจะไม่มีรอบเดือนนะคะ
อืม ค่ะ อืมมันเป็นผลข้างเคียงของการฝังยาคุมอันเนี้ยแบบบางคนอาจจะตกใจ
อืม อาจจะเป็น spotting เอออาจจะเป็น spotting หรือเปล่าที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการปรับของฮอร์โมนหมอว่าโอกาสท้องน่าจะค่อนข้างน้อยเพราะว่าไม่ได้ฝังครั้งแรกด้วยก็คือฝังมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะแล้วก็ถ้าไม่ได้มีอะไรที่มันไปกวนฤทธิ์ของเอ่อยาฝังคุมกำเนิดก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โอกาสจะท้องก็ถือว่าน้อยมากแล้วก็อันนั้นที่มันเป็นประจำเดือนมันอาจจะเป็น spotting หรือเปล่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
เนี่ยไม่ต้องกังวลเห็นเขียนข้อมูลมาเพิ่มเติมว่า ประจำเดือนเนี่ยมันจะมาครั้งหนึ่งเนี่ยไม่มากนะคะทีนี้มันก็จะหายไปหายไปหายไปเหมือนที่คุณหมอว่านี่แหละคราวนี้เนี่ยมันหายไปมันควรจะมาแล้วเขาบอกอย่างนี้แต่มันหายไปไม่มาเลย
อืมอืม
อันนี้ถ้าไม่สบายใจก็ตรวจตั้งครรภ์ซะแต่ว่าอีกอันนึงก็คือเนาะคุณหมออีกอันนึงก็คือมันอาจจะเป็นผลข้างเคียงของการฝังยาคุมก็ได้นะคะ
ใช่แต่ว่าโอกาสน้อยอืม ใช่ที่เราก็เจอได้บ่อยๆนะคะอืม
อืมอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะถ้ากังวลว่าจะท้องหรือเปล่าตรวจได้เลยนะคะ
รักคืออะไร